เคลื่อนที่ยังไม่สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดครับ เราก็จะปรับให้สอดคล้องกับทางจังหวัดครับ สิ่งไหนที่ดีแล้ว สอดคล้องกับของจังหวัดก็
จังหวัดอุดรธานีที่มีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับสองของจังหวัดอุดรธานี โดยมีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยสิบสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบห้า ไร่ อำเภอบ้านดุงแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นเขตเทศบาล สิบ สิบสอง ที่ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการยาเสพติดจำนวน ยี่สิบ คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน สิบเจ็ด แห่ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการปราบปราม ฝ่ายปกครองอำเภอบ้านดุงจับกุมจำนวน สามคดีผู้ต้องหาจำนวน จับกุมจำนวน สามสิบ คดีผู้ต้องหาจำนวน สามสิบ คนของกลางเป็นยาบ้าจำนวน แปดร้อยสามสิบสาม เม็ด ด้านการป้องกัน การตั้งจุดตรวจจุดสกัดและ
การดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างครบวงจรจำนวนทั้งสิ้น สี่ ครั้ง แบ่งออกเป็นกลุ่มที่หนึ่ง อำเภอเมืองอุดรธานี อำเภอกุมภวาปี อำเภอโนนสะอาด อำเภอหนองแสง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม โดยกำหนดให้อำเภอเมืองอุดรธานีเป็นสถานที่การจัดประชุม ซึ่งประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กลุ่มที่สอง อำเภอกุดจับ อำเภอหนองวัวซอ อำเภอบ้านผือ อำเภอน้ำโสม และอำเภอบางละมุง โดยกำหนดให้อำเภอบ้านผือเป็นสถานที่ในการประชุม ซึ่งดำเนินการไปแล้วเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งวันนี้เป็นกลุ่มที่สาม อำเภอบ้านดุง อำเภอเพ็ญ อำเภอทุ่งฝน อำเภอสร้างทอง และอำเภอพิบูลรักษ์ โดยครั้งนี้กำหนดให้อำเภอบ้านดุงเป็นสถานที่ในการจัดประชุม และครั้งหน้าครั้งที่สี่นะครับ กลุ่มอำเภอหนองหาน อำเภอไชยวาน อำเภอกู่แก้ว อำเภอศรีธาตุ และอำเภอวังสามหมอนะครับ โดยงานรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานี ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เรือนจำกลางอุดรธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี และที่ทำการปกครองจังหวัดอุดรธานีเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ในฐานะรองประธานได้กล่าวมอบนโยบายยุทธศาสตร์แก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดอุดรธานีแบบครบวงจรอย่างยั่งยืนในลำดับต่อไป ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
จำกลางอุดรธานี นะครับท่าน ผู้อำนวยการผู้แทนผู้อำนวยการปปสภาคท่านผู้แทนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อุดรธานีและก็ ท่านนายอำเภอ ทั้งห้าอำเภอ ท่านผู้กำกับท่านสาธารณสุขอำเภอ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทีมห้าเสือ อำเภอทั้งห้าอำเภอและห้าเสือตำบล ทั้ง ห้าอำเภอที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านราชันสุนหัวท่านตั้งใจจะมาเอง แต่ภารกิจอุดรแน่นมากครับท่าน ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยยืนอยู่ที่ ข้างศาลากลางที่ห้องประชุมทองใหญ่ ท่านผู้ว่าก็ต้องรับอยู่ที่นั่น นะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณเที่ยง สิบเอ็ดโมงกว่าๆท่านองคมนตรีท่านประธานองคมนตรีท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็ลงมาที่ อุดรธานีอีก นะครับก็เลยวันนี้ท่านเลยมอบให้กับผมนะครับนายพิสิทธิ์ชัยอภัยปิยกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายความมั่นคงกับท่านผู้บริหารทุกท่านในวันนี้นะครับได้มาพบปะพวกเรานะครับในชั้นแรกท่าน
วันนี้นะครับที่ให้เกียรติ ให้ ความ สำคัญกับ ปัญหาซึ่งรัฐบาลได้กำหนดกับเรียนทั้งหลายว่า วันที่ผมได้รับ มติครม.ได้แต่งตั้ง มาทำหน้าที่ผู้การจังหวัดที่อุดรธานีแห่งนี้เนี่ย มีหลายเรื่องที่ได้รับคำเน้นย้ำและก็ชี้แนะโดยจาก ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมถึงผู้บังคับบัญชา และเมื่อครั้งเมื่อมาทำหน้าที่อยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ย การ สะท้อนกลับถึงงานที่เห็นว่ามีความสำคัญและก็เป็นปัญหาในชีวิตความเป็นอยู่ที่เกี่ยวข้องกับ พี่ๆน้องๆของ ชาวอุดรธานีเนี่ย หนึ่งในนั้นคือปัญหายาเสพติด ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายตระหนักได้ไม่ต่างจากผม ว่า ครอบครัว ชุมชนคุ้มหมู่บ้านของเรา หลายๆส่วนหลายๆพื้นที่ตกอยู่ในวังวนของปัญหานี้